สวัสดีค่ะ เนื้อหาในส่วนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ศิลปะการแสดงและเทศกาลงานประเพณีของจังหวัดระนอง ด้านอาหาร ในอดีตระนองมีการทำเหมืองแร่ดีบุก ผู้ที่บุกเบิกทำการค้าแร่ในระนองนั้นเป็นชาวจีน จึงนำเอาวัฒนธรรมมาผสมผสาน และเผยแพร่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน อาหารในจังหวัดระนอง นับว่ามีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารปักใต้ อาหารมุสลิมอาหารอีสาน และอาหารเมียนมา โดยเฉพาะอาหารจีนบางรายการที่หารับประทานได้ยาก เนื่องจากนิยมปรุงเพื่อรับประทานภายในครัวเรือน จึงทำให้อาหารบางรายการกำลังจะสูญหาย รายการอาหารจีนที่คุ้นหูคุ้นตาของเมืองระนอง เช่น ยาวเย ฉุนเปี๊ยะ ลอหมี่ ก๊อกซิมบี้ ซึ่งเป็นอาหารที่เชื่อมสองวัฒนธรรมระหว่างมาลายูและจีนฮกเกี้ยน นอกจากนี้ก๊อกซิมบี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาหารประจำจังหวัดระนอง หรืออาหารประจำถิ่นตามกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่นของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำหรับเรื่องราวของอาหารพื้นเมืองจังหวัดระนองที่กำลังสูญหาย วิทยาลัยชุมชนระนองได้ทำการศึกษาและได้ทำการอนุรักษ์สืบสาน โดยหากผู้เรียนสนใจสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในแพลตฟอร์มของวิทยาลัยชุมชนระนองได้ ด้านศิลปะการแสดง ศิลปะการแสดงแรกที่จะมาแนะนำให้ผู้เรียนรู้จักคือลิเกป่า เป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งของชาวชนบททางภาคใต้ เป็นการละเล่นที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน อดีตนิยมแสดงในงานแต่งงานของชาวมุสลิมที่อาศัยตามชายฝั่งทะเลในจังหวัดระนองจนถึงหมู่บ้านมะลิวันประเทศเมียนมา ใช้การขับกลอนเป็นภาษาไทยทั้งกลอนหกกลอนแปดคล้ายกลอนลิเก ส่วนมากเป็นกลอนสด ผู้แสดงต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการใช้คำให้สัมผัสถูกต้องตามทำนองกลอน ส่วนเครื่องดนตรี ลำมนา ปี ค้อง ชิง ซอ กรับ และแตร ถัดมาระบำร่อนแร่ เป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในรูปแบบการทำมาหากิน โดยใช้เลียงเป็นอุปกรณ์หลักในการแสดง และแต่งกายด้วยชุดบ้าบ่าย่าหยา ถัดมาการแสดงมโนราหรือโนรา เป็นการแสดงพื้นบ้านเก่าแก่ของภาคใต้ แบ่งการแสดงออกเป็นสองรูปแบบคือ โนราประกอบพิธีกรรม และโนราเพื่อความบันเทิง มโนรานับเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ปัจจุบันได้รับการประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ สำหรับเทศกาลประเพณีต่างๆ ที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาของชาวระนอง ประเพณีแรกที่จะมาแนะนำคือ ประเพณีถือศีลกินผัก หรือที่เรียกว่าถือศีลกินเจ กำหนดจัดขึ้นตามวันทางจันทรคติ เริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าตามปีปฏิทินจีน รวมเก้าวัน กิจกรรมที่พบเห็นในโรงเจ และศาลเจ้าต่างๆ ได้แก่การไหว้กิวอ๋ง เป็นการไหว้เทพเจ้ากิวอ๋ง ซึ่งเป็นเทพประธานในเทศกาลกินเจ กิจกรรมข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ เป็นการเดินข้ามสะพานไม้ที่จัดเตรียมไว้ โดยเชื่อว่าจะเป็นการขับไล่สิ่งไม่ดี และช่วยเสริมสิริมงคล กิจกรรมเคี่ยวน้ำมันสมุนไพร เพื่อเป็นยาบำบัดรักษาโรค กิจกรรมการประทับร่างทรง หรือเรียกม้าทรง เป็นการประทับร่างทรงของเทพเจ้าต่างๆ ตามความเชื่อมีการแสดงอภินิหาร เช่น การลุยไฟ การปีนบันไดมีด และกิจกรรมการแห่เทพเจ้าเพื่อไปเยี่ยมเยือนบ้านของผู้ศรัทธา ปัดเป่าขับไล่สิ่งไม่ดี เสริมสิริมงคลให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ถัดมาประเพณีสวดกลางบ้าน นับว่าเป็นประเพณีเก่าแก่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่พบเห็นบางหมู่บ้านเท่านั้นในจังหวัดระนอง วัตถุประสงค์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับคนในหมู่บ้าน ขับไล่สิ่งไม่ดี ขับไล่ภูตผีปีศาจ โรคภัยไข้เจ็บ และสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน โดยเป็นการพบปะสังสรรค์และทำบุญร่วมกัน ประเพณีสวดกลางบ้าน จะนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพานยักษ์ นอกจากนั้นชาวบ้านจะช่วยกันสร้างและประดับตกแต่งแพ เชื่อว่าการตัดผมหรือเล็บแล้วห่อด้วยกระดาษขาว หรือกระดาษแดงใส่ลงไปในแพ พร้อมปล่อยแพให้ลอยไปตามทะเล เป็นการขับไล่สิ่งไม่ดี สะเดาะเคราะห์ให้กับตนเองและครอบครัว กำหนดการจัดงานในแต่ละหมู่บ้านจะแตกต่างกันออกไปบางหมู่บ้านอาจจัดร่วมกับการแสดงมหรสพต่างๆ ส่วนใหญ่กำหนดจัดในเดือนเมษายนของทุกปี ประเพณีถัดมาขึ้นถ้ำพระขยาง จะตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การเปิดให้ประชาชนผู้สนใจเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าชมความงามของถ้ำ นอกจากนี้มีการแสดงมหรสพและการประกวดต่างๆร่วมด้วย ประเพณีถัดมาเสด็จพระแข่งเรือ สมัยก่อนเรียกว่างานลากพระ แต่ละหมู่บ้านจะมีการตกแต่งเรือพระอย่างสวยงาม เพื่อนำมาประกวด ต่อมาจึงมีการจัดแข่งขันเรือขึ้น ประเพณีถัดมาตักบาตรเทโววัดบ้านหงาว สำหรับการตักบาตรเทโวของวัดบ้านหงาว มีลักษณะพิเศษคือ วัดหงาวจะมีบันไดจากยอดเขา เข้าบริเวณวัดเสมือนหนึ่งเป็นบันไดจากยอดเขาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เทวดาเนรมิตบันไดแก้วให้พระพุทธองค์เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ เป็นวัดแห่งเดียวในจังหวัดระนอง ที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเดินลงจากยอดเขาเพื่อมารับบิณฑบาต ถัดมางานสมโภชพระเจดีย์ดาทุ นิยมจัดในวันวิสาขบูชา ภายในงานมีกิจกรรมสำคัญคือ การแห่ผ้าห่มเจดีย์ดาทุ ขบวนศิลปะวัฒนธรรมไทยเมียนมา พิธีห่มผ้าสมโภชเจดีย์ดาทุ ซึ่งเป็นเจดีย์ศิลปะแบบพม่าที่มีอายุมากกว่าร้อยปี ถัดมาเทศกาลอาบน้ำแร่แลระนอง เป็นเทศกาลที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง ที่กำหนดจัดขึ้นทุกปี ภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมการจำหน่ายสินค้า การประกวด การจัดนิทรรศการของหน่วยงานราชการ การออกร้านกาชาด และการแสดงของมหรสพต่างๆ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ